ดีครับ เอาบล็อกกันเลยครับปิดไปครับ TNT ครับ บล็อก2อันโอเค ปิดไปสักนิดนึง นะฮะแค่นี้พอแล้วก็ไปตรงเหลือง เอาใหม่ เชี่ยเลย ไม่ต้องเอาแม่งละ เทียนทงเทียนไทย อ่ะมึงต่อมาเลย มึงต่อมาเลยกูขี้เกียจไปละ เฮ้ยไอ้ตายเถอะแม่งช้าซะเหลือเกิน โอ้โหไม่ล่วงด้วย เรียบร้อยโอ้โอ โอ้โอ แล้วก็พังบ้าน โอ้สีเขียวอยู่นี่แจ๋ว แจ๋วสิครับ โอ้ยเฮียเกือบล่วง <laughs> ตายเถอะ โอเคโอเคโอเคไม่มีไม่มี เรียบร้อยบ้านแตก <laughs> มันด่าในช่องแชทเลยไอ้หนูบ้า <laughs> ไอ้หนูเวน โอ้ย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 นิ้วแหลกโอ้ยโอ้ยโดนเขียวด่าเลยนะ มันด่าว่าอะไรวะแรดแรดนี่หมายความว่าอะไร ไอ้หนูเวนเหรอฮะ แบบว่าว่องไวฉวยโอกาสงี้ป่ะฮะ แม่ภาษาอังกฤษวันละคำกับพี่ต้า โอ้ไม่โดนว่ะ แม่งเอ้ย ดูท่ามันน่าจะตีไวอยู่นะเนี่ย โอ้โอ เรียบร้อยล่วงต่อไปสีชมพู สี อุ้ยไอ้เหี้ยตีไม่โดนวะ เอ้าแล้วกูตายด้วยโอ้เมื่อกี้โอกาสแล้วแท้ๆเมื่อกี้ไม่ได้เลยไม่ได้ โอเคปิดไปก่อน ถ้าปล่อยสีควาวไว้มันจะเอ้ยไม่ใช่ปล่อยสีเกรย์ไว้มันจะไอ้นี่ปะวะ มันจะพังบ้านกูไหมเนี่ยเรียบร้อยมาแล้ว ทำไว้ก่อน เรียบร้อยล่วง มันตายง่ายอย่างนี้วะ <laughs> ตายโคตรง่ายเลย โอ้โอ emerald เต็มเลย โอเคบ้านแตกบ้านแตกแล้วบ้านแตกแล้วเอาแตกแล้วครับ เอายังไงดีครับ มันกลับบ้านปะวะน่ะ กลับบ้านไหมวะ ดูท่ามันไม่กลับบ้านเว้ย โอเคพังเตียง อย่างน้อยก็คุ้มเว้ย1-1 ยา แล้วก็อันนี้ โอเค แล้วก็ไฟบอล โอเคแค่นี้พอ <laughs> ไอ้เหี้ยตายโคตรง่ายเลย <laughs> โอ้แล้วกูจะแลกของน้ำเชี่ยอะไรวะเนี่ยอะ